โรงเรียนบ้านลือนาคำ กลุ่มปทุมราชใต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการวัชระเสนสม ยินดีต้อนรับนักเรียนและผู้ปกครองเข้าสู่วันเปิดเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนบ้านลือนาคำ คือผู้นำเส้นทางการศึกษา เปลวเทียนส่องสว่างกลางพนา ช่วยนำพาความเจริญงอกงาม ศิลปะมวยไทยก็โดดเด่น เพราะเราเป็นลูกฟ้าแดงหน้าแกรงขาม สารพันขึ้นชื่อระบือนาม ทั่วเขตคามลือนาคำจำขึ้นใจ เรารวมพลังลูกลือนาคำ คุณธรรมลาดล้ำนำใครใคร กตัญญูชาติชูครูไทย นางเกรียงไกรเก่งดีวิชาการ รักชาติศาสนามหากษัตริย์ ขอยืนหยัดรวมรักสมัครสมาน ลูกฟ้าแดงร่วมใจสายสัมพันธ์ เราร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อชาติไทย โรงเรียนบ้านลือนาคำ คือผู้นำเส้นทางการศึกษา เปลวเทียนส่องสว่างกลางพนา ช่วยนำพาความเจริญงอก
เรานักเรียนจะต้องไม่ทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น สีประจำโรงเรียน ฟ้าแดง อัตลักษณ์
โรงเรียนบ้านลือนาคำ คือผู้นำเส้นทางการศึกษา เปลวเทียนส่องสว่างกลางพนา ช่วยนำพาความเจริญงอกงาม